สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ สวัสดียามดึกๆนะคะ วันนี้นะคะนกก็จะมานะคะ เปิดรูปตอนที่นกประมาณ น่าจะประมาณช่วงมหนึ่งมสองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรูปเก่าๆเลยนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมีแอดมินสองด้วยนะคะ ตอนที่แอดมินสองยังเด็กๆนะคะ ก็ก็ก็แบบว่าประมาณได้ประมาณเกือบสองปีหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเนาะสองสามปีแล้วแหละแอดมินสองนะคะดูน้ำตาอ่าหน้าตาเพื่อนจะจิ้มลิ้มแค่ไหนนะคะ อันนี้นกจะให้ดูตอนที่นกเรียนอยู่โรงเรียนเอกชนตอนมหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนกเอาให้ดูเนาะนี่นะคะ เห็นไหม <laughs> มีเพื่อนๆคุณครูด้วยนะคะอันนี้ นี่นะคะ เป็นรูปสมัยก่อนๆนะคะ นี่นะคะ ดูดูดู <laughs> เด็กหญิงพรสุดานะคะ เด็กหญิงพรสุดา อันนี้กับน้องไข่มุกนะคะ กับน้องไข่มุก อันนี้รูปพี่สาวนะคะ รูปพี่สาวเนาะ นี่ ย้อนวันวานค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ ตอนนกอยู่ม น่าจะมหนึ่งมสอง ที่โรงเรียนเอกชนเนาะ อันนี้ก็เป็นเพื่อนผู้ชายนะคะ ห้องเดียวกัน ก็แบบว่าถือป้ายคู่กันค่ะ ตอนนั้นนกก็ให้จะอวบๆนะคะ ดู เห็นไหมเอ่ย ตอนนั้นค่อนข้างดูอวบๆนะคะ มีน้องโอมตอนเด็กด้วย ให้ดูน้องโอมตอนเด็ก นี่นะคะ น้องโอม น้องโอมตอนเด็กๆนะคะ นี่ แล้วก็มีภาพตอนที่ทำบุญบ้านนะคะ นี่ อันนี้เป็นภาพตอนทำบุญบ้านนะคะ นี่นะคะ ภาพตอนทำบุญบ้าน อันนี้ก็จะเป็นปู่ก็คือพ่อของพ่อนกนะคะ อันนี้ก็ปู่ก็คือพ่อของพ่อนก ส่วนนี้ก็แม่เนาะ แม่นะคะ นี่แม่ แต่ก่อนแม่ผมสั้นนะ นี่นะคะ ก็ทำบุญบ้านเนาะ เออนั่น เห็นชัดไหมเอ่ย มีปู่พอไอตาผ่องตอนนั้นยังไม่อ้วนเลยนะคะ ดู ตอนนั้นยังเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย เสื้อสีขาวนี่ค่ะ นี่ นี่นะคะ ตาผ่องตอนนั้นยังไม่ได้ ยังไม่อ้วนขนาดนี้นะคะ นี่นะคะมาแล้วมาแล้ว <laughs> ดูรูปแอดสองแต่เด็กๆนะคะทุกคนเดี๋ยวนกจะออกมาให้ดูทีละรูปดีกว่า นี่ นี่นะคะแอดมินสองน้อยเรานะคะดูหน้าจาดูหน้าตาดิเอ๊ะ นี่นะคะแอดมินสองนะคะแอดมินสอง เห็นไหมเห็นตอนเด็กๆนะคะ <laughs> ดูน้ำแข็งอันนี้เป็นช่วงเล่นอ่า สงกรานต์เนาะ ให้ดูอีกนะคะ แอดมินน้อยเรา นี่นะคะ ดูดูดูเอ้ยดูค่ะ ดูค่ะทุกคน <laughs> แอดมินสองนะคะ แล้วดูนกเนาะ ตอนนั้นนกกับน้องนะคะ กับน้องสองนะโอ้ยคือเห็ดนาปนวนยังสี่ละพี่น้อง <laughs> อ่าดูหน้านกตะก่อนสิทุกคน <laughs> โอ้ยนะคะสภาพนกนะคะตะก่อนนะคะ ดู เหมือนแบบ เหมือนมองอะไรอยู่สักเปิ้นเวินเลยตอนนั้นค่อนข้างที่จะอวบนะคะอันนี้ก็เป็นน้อง น้องสองเรานั่นเองนะคะแอดมินสอง ตอนน้อยๆนะคะ ดูดูหน้าตาจิ้มลิ้มเด้อ ดูความหน้าตาจิ้มลิ้มของเพื่อนนะคะ ดูเห็นไหม ดูดิดูสิคะทุกคน เห็นไหมหน้าตาจิ้มลิ้มไหม สองนะคะอันนี้น้องสองนะคะ แอดมินสองเห็นไหมเอ่ยอ้ายใครเนาะเข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะสอง <laughs> นี่นะคะ แอดมินสองนะคะ เห็นไหม ตอนเด็กๆนะคะหน้าตาจิ้มลิ้มมากเลยนะคะ นกนี่เลี้ยงตั้งแต่น้องเกิดเลยนะคะแล้วนกก็พอถึงป หกเนาะพอขึ้นม หนึ่งนกก็ ไปเรียนต่อที่กรุงเทพนะคะดูสั่งให้ทำอะไรก็ทำนะคะตอนนั้น ดูสิ แบ๊วเชีย <laughs> สองแสงสองแสงนะคะตอนนั้นแบ๊วมากเลยนะคะนะ เอ้ยนะ สองแสงนะคะ แบ๊วมากตอนนั้น ดูแล้วมีรูปตอนที่เล่น เล่นโคลนนะคะเพราะว่าตอนนั้นเป็นเทศกาลสงกรานต์เนาะ นี่นะคะเห็นไหม หนูมาดูแบบนกมาดูรูปน้องตอนเด็กๆเนี่ยคือแบบจิ้มลิ้ม ดูแล้วก็ยิ้มไปหัวเราะไปนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเด็กหญิงคนนึงด้วยค่ะเดี๋ยวให้ดูนะ <laughs> เด็กหญิงคนนี้นะคะดู ว้าวใครอ่ะคนเนี้ย <laughs> ทุกคน ใครคะคนเนี้ยดูสิ <laughs> ดูนะคะ โอ้ย คุณนายบ่นี่ คุณนายพรสุดานะคะ เด็กหญิงพรสุดาตัวนี่ ส่วนนี้ก็เป็นรูปสร้าง อ่า รูปบ้านเรานะคะ นี่ ว้าว อันนี้ก็เป็นรูปบ้านเรานะคะ โอ้ย มันอ๋อ มันเด้งออกได้ นี่นะคะ เป็นรูปบ้านเรานะคะ นี่ก็เป็นข้างใน แบบถ่ายเกือบทุกจุดเลยนะคะ หลอดไฟยังถ่ายอ่ะทุกคนคิดดู อันนี้อัลบั้มใหญ่ นี่นะคะ ถ่ายทุกมุม เออ อ๋อ มันเด้งออก นี่นะคะ ถ่ายทุกมุม ถ่ายทุกมุมค่ะ เออเออดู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 มีอีกนะมีอีก อ่ะนะ วาน เว้ยไผ่เนาะนี่นะ <laughs> พี่น้องเอ้ย นี่นะคะนกก็เลี้ยงน้องมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ ก็คือแอดมินสองเรานั่นเอง ดู ว่า เด็กชายนนทชัย <laughs> นี่ดูมีรูปอันนี้ด้วยนะ อันนี้รูปอยู่ข้างในบ้านอานะคะแต่ก่อนเนาะ ดูดูดู เดี๋ยวให้ดูเลย ทุกคนเตรียมหัวเราะไปเลยนะคะ นึกว่า <laughs> ใครเนี่ย โอ้ยพี่น้องนี่นะคะ แอดมินสองนะคะ ตอนเด็กๆ อืมก็มีรูปบ้านนะคะ รูปบ้าน ดูดูหอมน้อง นี่ลูกพี่สาวนกนะคะ ลูกพี่สาวนก ดู อันนี้ลูกพี่สาวนกนะคะ ส่วนนี้ก็น้องสองหอมหัวน้องนะคะ สองแสงเห็นเจ้าของสมือนี่ก็คือสีหัวเนาะ นี่ก็เป็นรูปบ้านนะคะ เป็นรูปบ้าน ก็หมดแล้วนะคะ อันนี้ก็ตอนที่นกอยู่ม ตอนที่นกอยู่มสี่เนาะ อันนี้น่าจะมสี่ไม่มสี่ก็มห้านะคะ ดูเพื่อนก็ถ่ายตอนกินไอ้นี่ไส้กรอก นี่ค่ะ <laughs> เด็กหญิงพรสุดานะคะ อันนี้น่าจะเป็นมห้าเนาะ อันนี้กำลังกินหมูปิ้งอยู่นะคะ เพื่อนก็ถ่ายแอบถ่ายนะคะ นี่ <laughs> ตอนมห้านะคะ ย้อนวัย ตอนเด็กหญิงพรสุดา ยังมีอีกนะ ตอนมห้านะคะ ตอนมห้านี่ อันนี้ก็เป็นตอนมห้านะคะ ดู ตอนนี้เป็นไง ไว้ต่างกันเยอะจังเลย <laughs> นี่นะคะ เด็กหญิงพรสุดา ตอนมห้า หมดหรือยัง เฮ้ย น้องสอง เป็นเวินเป็นเวินนะคะ อันนี้รูปอะไร อืม น่าจะเป็นเหมือนขึ้นบ้าน โอเคนะคะ นี่ก็เป็นคลิปแบบย้อนวัยเด็กนะคะ ของแอดมินสองแล้วก็ของเด็กหญิงพรสุดานะคะทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นกด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของน้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย